สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เอาแล้ว เรืองไกรร้องปปช.สอบ เอกราช ปกปิดหนี้ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท หรือไม่ นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ อดีตสมาชิกพรรคพลังประชารัฐกล่าวว่าเมื่อสองวันที่ผ่านมามีข่าวว่านายเอกราชช่างเหลา สสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย ว่ามีสมบัติ ห้าร้อยสามสิบห้า ล้านบาท ซบพรรคภูมิใจไทย ล้างหนี้สหกรณ์ครู สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท ข่าวดังกล่าวทำให้ตนสนใจและย้อนตรวจสอบหนี้ดังกล่าว พบว่าหนี้ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท มีการฟ้องเป็นคดีต่อศาลจังหวัดขอนแก่น ในคดีหมายเลขดำที่ สองห้าแปดทับสองห้าหกสี่ โดยมีข้อเท็จจริงว่านายเอกราชกับพวกร่วมกันยักยอกทรัพย์สหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่น จำกัด โดยเบิกเงินจากบัญชีฝากประจำธนาคารไทยพาณิชย์ จำกัดวงเล็บมหาชน สาขาดินแดง เลขบัญชี หนึ่งสี่สี่ หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งแปด เก้า ซึ่งมีเงินหายไป สี่ร้อยสามสิบเอ็ดล้านแปดแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดสิบ บาท เหตุการณ์เกิดขึ้นมาตั้งแต่ สองห้าห้าสี่ ประกอบกับนายเอกราชให้การรับสารภาพในข้อหายักยอกทุกข้อกล่าวหา และลงนามในสัญญารับสภาพหนี้เพื่อชดใช้เงินจำนวนดังกล่าว และมีการร้องต่อปปช.ประจำจังหวัดขอนแก่นขอให้สอบจริยธรรมและลงโทษนายเอกราชไปแล้ว นายเรืองไกรยังกล่าวต่ออีกว่าเมื่อไปตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินของนายเอกราชที่ยื่นต่อปปช.กรณีเข้ารับตำแหน่งสส เมื่อ ยี่สิบห้า พฤษภาคม หกสอง พบว่ามีทรัพย์สินรวม ห้าร้อยสามสิบห้า ล้านบาท หนี้สินรวม ห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งมีหนี้สินรวม มีสองรายการคือเงินเบิกเกินบัญชีจากธนาคารกสิกรไทย สามแสนเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง บาท กับเงินกู้จากบริษัท ที ที แอล Capital จำกัด ห้าสิบ ล้านบาท จากข้อเท็จจริงตามข่าวประกอบกับหนี้สินที่นายเอกราชแจ้งต่อปปช.กรณีเข้ารับตำแหน่งสส จะเห็นว่าในรายการหนี้สินไม่มีการแจ้งหนี้ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทเศษ ซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองห้าห้าสี่ ไว้แต่อย่างใด การรับสภาพหนี้ดังกล่าวจึงเป็นหลักฐานที่อาจแสดงให้เห็นว่านายเอกราชไม่ได้แจ้งหนี้ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทดังกล่าว กรณีจึงมีเหตุร้องขอให้ปปช.ตรวจสอบโดยเร็วว่านายเอกราชปกปิดรายการหนี้สินจำนวนดังกล่าวหรือไม่ วันนี้ตนจึงได้ส่งหนังสือทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส เพื่อขอให้ปปช.ตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินของนายเอกราชว่ามีการปกปิดหนี้สหกรณ์ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทหรือไม่ ความคืบหน้าล่าสุด เต้มงคลกิจ ซัดเดือด บิ๊กตู่ จุรินทร์ ประภัตร ปมหมูแพง ขู่ครม.อนุมัติสายสีเขียว มีสิทธิ์นอนคุก สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ที่รัฐสภามีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณายติ ขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อซักถามข้อเท็จจริง หรือเสนอแนะปัญหาต่อครม.ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าสอง โดยเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ อภิปรายว่าประเด็นแรก ขอพูดถึงการร่วมทุจริตกักตุนหมูจนทำให้หมูแพง ส่งผลทุกสินค้า แพงทั้งแผ่นดิน และค่าครองชีพของประชาชนสูงขึ้น ขอกล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ที่กำกับกรมการค้าภายใน และนายประภัตรโพธสุธน รัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ ที่กำกับกรมปศุสัตว์ การร่วมการทุจริต กักตุนหมู ทำให้หมูแพง และสินค้าแพงทั้งแผ่นดิน นายมงคลกิจยังกล่าวอีกว่า สุกรขาดตลาดมาจากสาเหตุโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร และอาหารสุกรราคาแพงขึ้น เนื่องจากเจ้าสัวเป็นผู้กำหนดราคา ด้วยโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรนั้นเริ่มระบาดมาตั้งแต่ปลายปี หกสอง จนถึงปัจจุบัน ตนนั้นจึงถามไปยังอธิบดีกรมปศุสัตว์ และนายประภัตรว่าเหตุใดจึงต้องปกปิดข้อมูลหรือกลัวว่าจะกระทบฟาร์มเจ้าสัวใหญ่หรือไม่ จนทำให้ราคาสุกรสูงขึ้น เพราะสุกรขาดตลาด ทำไมนายก นายประภัตร และนายจุรินทร์จึงไม่วางแผนและไม่มีมาตรการแก้ไขปัญหา ถือเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องเจ้าสัวรายใหญ่หรือไม่ มีประชาชนคนไหนเชื่อว่าพวกท่านไม่ได้ทุจริต บนคราบน้ำตาประชาชน นายมงคลกฤษยังกล่าวอีกว่าประเด็นที่สองราคาน้ำมันเบนซินดีเซลแก๊สราคาแพงและค่าแรงถูก ขอกล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายสุพัฒนพงษ์ พันมีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานที่ปล่อยปละละเลยด้อยปัญญาความรู้น้อยโง่แต่ขยันบริหาร ทำให้ราคาน้ำมันแพงการที่ออกมติครม.ลดภาษีสัมปทานมิตรสามบาทสามเดือนก็ไม่ได้ทำให้ราคาน้ำมันลด นายมงคลกิจยังกล่าวด้วยว่า นายกเคยถามว่าใครเดือดร้อนจากน้ำมันแพงความจริงคือประชาชนคนไทยทุกคน หกสิบหกจุดหนึ่งเก้า ล้านคนเดือดร้อนยกเว้นนายกเพราะมีสวัสดิการมากกว่าประชาชนอาทิเช่นรถหลวงฟรีน้ำมันฟรีคนขับรถฟรีค่าบ้านหลวงฟรี ค่าไฟฟ้าฟรีค่าน้ำฟรี ค่าข้าวฟรีค่าพลทหารทำความสะอาดบ้านซักผ้าล้างจานและตัดหญ้าฟรี ผมยังนึกไม่ออกว่าท่านทำอะไรที่เป็นประโยชน์ให้กับ ประเทศชาติบ้าง อีกทั้ง ขอถามนายจุรินทร์ว่าการทุจริตถุงมือยางค่าวางมัดจำทิปไปถึงไหนแล้วรวมถึงปัญหาการประมูลดาวเทียมไทยคมสี่ ไทยคมหก และข้อพิรุธการจัดซื้อวิทยุสื่อสาร เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบหก ชุดราคา สี่พันสามร้อยสิบหก ล้านบาท ของกระทรวงมหาดไทย มีสิ่งเคลือบแคลงน่าสงสัยและประเด็นปัญหา รถไฟฟ้าสายสีเขียวผมอยากให้ครม.ทบทวนให้ดีๆที่จะต่อสัมปทานล่วงหน้า หากให้กทม.ทำจะถูกกว่านี้หรือไม่ถ้านายกและครม.ยังดึงดันผมจะดำเนินคดีกับทุกคน หากฝืนทำ คงได้ใช้บั้นปลายชีวิตในคุกนายมงคลกิจกล่าว ความคืบหน้าล่าสุดก้าวไกลขู่หลังซักฟอกรัฐบาลมีเรื่องส่งปปช.ฟันต่อเย้ย ความนิยมตกหนักจนไม่กล้ายุบสภา นางสาวสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคในฐานะหัวหน้าทีม เตรียมการอภิปรายแบบไม่ลงมติตามมาตราหนึ่งห้าสอง ของพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงการอภิปรายตามมาตราหนึ่งห้าสอง ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ว่า ความจริงพรรค เตรียมพร้อมเรื่องนี้มานานตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ แล้ว หลายปัญหาที่เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ จนถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้ไม่ได้ถูกแก้ไขหลายเรื่องเลวร้ายขึ้น ทำให้ถึงแม้ จะเป็นการอภิปรายทั่วไป เป็นการเพียงการซักถามข้อเท็จจริงรัฐบาล แต่ประเด็นปัญหา มีน้ำหนักมาก เมื่อปัญหายิ่งหมักหมม การอภิปรายของพรรคจะแบ่งเป็นสองพาร์ท โดยวันแรกนั้น จะอภิปรายปัญหาทางเศรษฐกิจ อาทิเช่น เรื่องค่าครองชีพ แพงทุกมิติ เกษตรกรเผชิญปัญหาปัจจัยราคาการผลิตสูงขึ้น และเจอกับปัญหาอื่นๆ เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า ส่วนในวันที่สอง มีเรื่อง เรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน และปัญหาใหม่ๆ ที่จะนำเสนอเป็นที่แรก ไม่สามารถที่จะรอให้ถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ เพราะนี่อาจจะเป็นการอภิปรายครั้งสุดท้ายแล้วก็ได้ ก่อนจะยุบสภา หลายๆเรื่องก็เพียงพอที่จะสามารถรวบรวมเอกสารหลักฐานไปยื่นองค์กรอิสระต่างๆ เพื่อนำไปสู่การตรวจสอบ สอบสวนข้อเท็จจริงต่อไป เมื่อถามถึงกรณีฝ่ายรัฐบาล ไม่เตรียมวอร์รูมรับมือการอภิปราย หนึ่งห้าสอง ครั้งนี้ ประมาทเกินไปหรือไม่ นางสาวสิริกัญญา กล่าวว่า แม้รอบนี้ไม่มีการลงมติ แต่ตอนนี้นะมีคำถามที่รัฐบาลจำเป็นที่ต้องตอบมากมาย เตรียมให้พร้อมแล้วกัน ถ้าตอบไม่ได้ มายืน อึกอักต่อหน้าประชาชน คนที่ตัดสิน ได้ดีที่สุด ไม่ใช่สสลงมติไม่ไว้วางใจ แต่คือจะเป็นประชาชนที่จะเป็น ผู้ไม่ไว้วางใจรัฐบาล คุณตอบคำถามไม่ดี รอไปตัดสินอีกครั้งในคูหาการเลือกตั้ง เหลือเวลาอีกไม่มาก จะเข้าสู่โหมดเลือกตั้งกันหมดแล้ว เหตุผลที่ไม่กล้ายุบสภาเพราะแบบนี้หรือเปล่า ความนิยมมันตกต่ำมากเหลือเกิน แม้จะเห็นอยู่ว่ารัฐบาลเร่งเครื่องทำงาน เข้าใจว่าปากก็บอกไม่กลัว แต่เอาเข้าจริงนั้น คงกังวลอยู่ อย่างเรื่องแก้ปัญหาน้ำมัน ก็ออกมาช่วงนี้พอดี คงเพราะ รัฐบาลรู้ตัว เมื่อถามว่ามีกี่เรื่องที่พรรคก้าวไกล เล็งที่จะนำไปยื่นต่อองค์กรอิสระอาทิเช่นปปช.เพื่อเอาผิดรัฐบาลหลังการอภิปรายทั่วไป แบบไม่ลงมติตามมาตรา หนึ่งห้าสอง นางสาวสิริกัญญากล่าวว่า ถ้าเป็นของพรรคก้าวไกลนั้น น่าจะมีอย่างน้อยประมาณ สองถึงสาม เรื่อง ที่น่าจะเข้าข่ายนำไปยื่นองค์กรอิสระ ต่อไปในอนาคต